สวัสดีวันศุกร์ครับ ตอนนี้เวลาเก้าโมงห้าสิบสี่นาทีนะครับ อยู่ท่าเรือ river นะฮะ สี่แยก สี่แยก อ่า อ่า แยกไอ้ สี่พระยาครับ อยู่สี่พระยา ท่าเรือ river นะครับเนาะใกล้ๆหัวลำโพงนี่ละ มารับนักท่องเที่ยวเวียดนามครับ วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเนาะ พานักท่องเที่ยวเวียดนามมาวัดยานนาวานะครับ แล้วก็ ลงเรือจากหันมาขึ้นอยู่ท่าเรือ river นะครับ <coughs> นะ ออกจากท่าเรือ river ก็จะไปกินข้าวอยู่ แถวอ่า <coughs> แถวนี้มาแล้วครับ แถวลาดกระบังแล้วก็ ส่งออกครับ แล้วก็ส่งออกเลย ขึ้นมาแล้วครับนี่ละนักท่องเที่ยว ขึ้นมาพอดี อันนี้ก็หัวหน้าทัวร์ครับ น้ำแห้งขนาดเลย กระเพื่อมเลือบเลือบเลือบเลย อันนี้อีหลาอยู่ไส บ้านอยู่ไส
ประเทศลาว
เอ้า
สปป
อยู่บ้านไหนล่ะ
จำปาสัก
หนูซื้อหยังนี่จำปาสักอยู่ปากเซ่บ่อยู่เมืองไหน
แม่น ปากเซ เมืองจำปาสัก
ซื้อหยังนี่
ชื่อเลี้ยง
เลี้ยงอยู่แถวอันนี้บ่อยู่แถวภูสะเหลาบ่
แม่น
เอาสาวตาดำรู้จักสาวตาดำอยู่บ่
สาวตาดำ
เอออันเราไปนี่เป็นยูทูบเบอร์เบิ่งแต่ของเราอยู่แถวภูสะเหลา
จ้าจ้า
เอาหนูในมือละเท่าไหร่นี่
สี่ร้อยห้าสิบ
เดือนหนึ่งในรายเป็นไหน
ประมาณหมื่นสาม
อยู่บ้านไหน
บ้านสมโพง
ฮะ
บ้านสมโพง
บ้านสมโฮง
แม่น
อ่าพี่น้องพี่น้องบ้านเฮาเนาะจำปาสักบ้านสมโฮง
เอีย
<laughs> ไป ฮะ วันนี้ก็ไก่คนสวยเฮานะไก่หาไทยละ <laughs> สวยไก่หาไทยคนสวย <laughs> สวยสวย ท่านหมดละสิบเอ็ดโมงไปยังเขาอยู่ใส่
สมพแต่วัดที่ห้างวันหมด ที่เขาเห็นน่ะ
นา นาสิติดอยู่นะ
ติดตอนนี้ติดอยู่ ที่ตำรวจกักไว้นะ
อืมเศร้ากักละมั้งป่านนี้ ออกจากนี้จะไปกินข้าวอยู่สำเภาทองนะครับ ลาดกระบังแล้วก็ส่งออกสนามบินสุวรรณภูมิ งานนี้ก็เป็นงานสุดท้ายแล้วครับเที่ยวสุดท้ายออกแล้วครับผมได้งานใหม่ ไปขับรถหัวลาก อยู่หม่องเก่านะครับ อยู่จักรพล โอเคครับผม สวัสดีครับ